สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ คลิปนี้แม่แก้วก็จะพาไป ชม สวนกันอีกนะคะ ไปอัปเดตกันค่ะ ไปค่ะ เนื่องจากแม่แก้วทำปกคลิปไม่ได้นะคะ แม่แก้วเลยจะ มามาไลฟ์ มาไลฟ์เป็นเป็นคลิปออกมาเลยนะคะ เนาะแม่แก้วก็ได้ปล่อยไก่ปล่อยอะไรออกมาแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยค่ะ มาดูไก่กันนะคะเพื่อนๆ สีทองจ้ะ อันนี้ก็คือ เอาหญ้าไว้ให้วัวนะคะ อันนี้ก็ทำมาจาก มาจากยางรถยนต์นะคะ วัวแม่แก้วก็มีตัวหนึ่งนะคะ ชื่อเจ้าสีทอง ไก่ก็มีสองแม่นะคะ เป็นแม่สีดำมีสองรุ่น อันนี้รุ่นที่สองนี่รุ่นแรกมี เจ็ดแปดตัว รุ่นที่สองนี่มีแม่ละ มีแม่ละ ตัวนี้มีมีลูกหกตัว ตัวนู้นมีลูกเจ็ดตัวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมสวนไปรอบๆนะคะ แม่แก้วได้ปลูกมันกับ มันกับไอ้นั่นไว้อะค่ะ โอ้ยแม่แก้วทาแป้งดู แม่แก้วได้ปลูกมัน นะคะเดี๋ยวแม่แก้วจะทำ คลิปประมาณ แม่แก้วพามาอัปเดตนะคะ สวนกล้วยกับสวน นะคะด้านหลังแม่แก้วเนาะ เดี๋ยวพาเดินเดินดูไป รอบๆนะคะ เนี่ยด้านมันจะเห็นด้านหลังเนาะแม่แก้วไม่ไม่ มันตัดคลิปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วให้ดูด้านข้างด้วยด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ด้านนี้ก็จะมี กล้วย ด้านนี้ก็จะมีมะละกอนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นมะละกอ มะละกอ มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้แม่แก้วปลูกเยอะมากเลย ก็จะมีพวกใบนางรักกะเพรานะคะเนี่ย เดี๋ยวเมล็ดมันก็จะงอกขึ้นมาอีกเนาะ หน้าฝน อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ มะละกอก็กำลังออกลูกนะคะ มะละกอมะม่วง เดี๋ยวแม่แก้วจะพาไปดูหญ้าสวยๆตรงนี้นะคะ แม่แก้วไม่ได้ทำคลิปออกมาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วจะนั่งให้ดูนะคะ ตรงนี้หญ้าสวยมากเลยเนาะ แม่แก้วก็อยาก ทำปกเนาะ ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ เป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ หญ้าธรรมชาติ เดี๋ยวแม่แก้วกำลัง กำลังถางออกถากออกอยู่ค่ะ ตรงนู้นแม่แก้วถากแล้วนะคะ ตรงนู้นอะ ดูไก่ก็ตามแม่แก้วมา เจ้าเหมียวก็ตามแม่แก้วมา <laughs> เจ้าสามสีดูสิคะเนี่ย ซนมากเลย เนี่ยตรงนี้สวย ตัววิวตรงนี้สวยค่ะนี่ ให้เพื่อนๆดูเนาะ บริเวณข้างๆแม่แก้วก็ปลูกแก้วมังกรเนาะ แม่แก้วจะมาอัปเดตตรงนี้ไม้ไผ่ที่แม่แก้วชำเอาไว้ อันนี้ก็มะม่วงนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทำมาค่ะ แม่แก้วค่อยๆไล่ๆมาตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้แม่แก้วจะชำ ชำไม้ไผ่ไว้เนี่ยไม่ ไม่ได้ตักน้ำมาลดเลยนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ แม่แก้วจะเอามาชำไว้แบบนี้ในเวลาหน้าฝน ชำเอาไว้นะคะ เอา พวกอันนั้น มาชำไว้ ตรงนี้ก็เป็นไผ่หวานที่แม่แก้วเอามาปลูกนะคะ นี่ ไม้ไผ่หวานที่แม่แก้วเอามาชำไปปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้มันก็ได้ออกขึ้นแล้ว ที่แม่แก้วไป ทำ ไอ้นั่นให้ดูอ่ะ เนี่ยค่ะ แม่แก้วปลูกเองนะคะ ก็จะปลูกมันสำปะหลัง เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัวนะคะ ไก่นี่ก็ สองแม่นี่ก็แผ่เร็วนะ สี่เดือนมันก็จะออกทีหนึ่ง สี่เดือนออกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าว มะพร้าวที่ ปลูกเอาไว้ เอาไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ โครงการแม่แก้ว เดี๋ยว ไก่เป็นอะไรเนาะ แอะแอะแอะ มันกำลังงอก รุ่นมันกำลังขึ้นเหมือนกัน แล้วก็จะมีปลูกข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วพาเดินชมแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ จบคลิปนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้แม่แก้วก็ปลูก ปลูกหญ้า ด้านข้าง ด้านริมบ่อมันจะปลูก หญ้า นีเปียนะคะนี่ วิธีปลูกก็ไม่ยากค่ะ วิธีปลูกเห็นไหมแม่แก้วจะ ตรงรอยไถแม่แก้วจะ จะตัด ตัดแล้วก็เอา เอามาเสียบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วยกให้ดูนี่ค่ะ ตัดเสียบแบบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมา เนี่ยค่ะ บริเวณด้านนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวรากมันจะลงมานะ เดี๋ยวฝนตกใส่นะคะ แม่แก้วก็เสียบไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอฝน ฝนลงมันก็ ขึ้น เนี่ยค่ะ อันไหนที่มัน สมบูรณ์มันก็จะขึ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหญ้านีเปียนะคะ ชนิดของ หญ้านีเปียแม่แก้วก็จะเอามาปลูก เนี่ยพวกแก้วมังกรแม่แก้วก็จะเอามา เสียบไว้ เสียบไว้ด้านข้างแบบนี้ค่ะ แก้วมังกรเนาะมะม่วงเนาะ เพิ่งทำรั้ว เนี่ยแม่แก้วปลูก ถ้าปลูกทีแรกโดนฝนมันก็จะขึ้นขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะนี่ มันจะติดออกมาแบบนี้เลย พวกหญ้านีเปียเนาะ ตรงนี้แม่แก้วก็ได้ปลูกของไว้ ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว ปลูกน้อยนานะคะนี่มันก็จะมี แล้วตรงนี้แม่แก้วก็ปลูกใหม่เนาะ เดี๋ยวจะมาค่อยๆทำค่ะทำด้านนู้นก่อนมันรกแล้วเราก็มา ทำด้านนี้ค่อยๆเกี่ยวหญ้าไปแล้วก็ทำไปนะคะ แม่แก้วจะมีเวลาช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเนาะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ตรงนี้โซนนี้มันจะเป็นพวก ฝรั่งเนาะสวนผสมผสานเนาะก็จะมี แม่แก้วปลูกเอาไว้นี่ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะ รดน้ำค่ะ เดี๋ยว แม่แก้วทำคลิปเสร็จแม่แก้วก็จะรดน้ำนะคะ ตอนที่ปลูกแม่แก้วไม่ได้ทำให้ดู เดี๋ยวเอาไว้ทำให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้แม่แก้ว ให้เขาไถแล้วแม่แก้วปลูกข้าวโพดใหม่นะแต่รุ่นมันกำลังขึ้นแล้วค่ะเนี่ย แม่แก้วปลูกข้าวโพดใหม่ ขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้แม่แก้วให้ดูนะคะนี่ อันนี้แม่แก้วปลูก อันนี้ได้ประมาณ เกือบสองอาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะเอาสายยางมารดน้ำนะคะ อยู่บ้าน คลิปนี้ เดี๋ยวนะคะ คลิปนี้แม่แก้วก็จะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ นี้ก็ได้ประมาณ แปดนาทีแล้วค่ะ มันตัดคลิปไม่ได้ค่ะ นี้ก็ได้ประมาณแปดนาทีแล้วนะคะ สวนผสมผสานแม่แก้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหมอนเดี๋ยวแม่แก้วจะมาลงท้ายคลิปตรงนี้นะคะ สวนผสมผสานแม่แก้วเนาะ ก็จะเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว แล้วก็ ปลูกเป็นของกินเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ